สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดาม Green ครับเที่ยวแรกครับประเดิมร็อกกี้ จะจมตรงนี้หรือเปล่า ถ้าจมตรงนี้แหละไม่ไหวตรงนี้มันจะขึ้น มันหัก หักศอกเขาเรียกว่าหักศอกนะ เดี๋ยวเราก็อยู่กับโกเบโก้ เอส เค ศูนย์ สาม นี่เลยครับ ทีมงานโชคลำไพครับ น่าจะเป็นเปิดฤดูกาลของโชคลำไพ ปีหกสามครับเรามาเจอพอดีวันนี้เราก็ทำงานเหมือนกันครับ อ้าวแค่นี้นะ ย้ำทางก่อนโอ้ดันตูดเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอ้ยไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ยนะแค่สองตักเอง <laughs> อ้าวเดี๋ยวแก้ปัญหาครับ ตรงนี้เป็นสระเก่า สระที่เขาชักล่องนะมีแต่โคลนครับด้านข้าง อ้าวสั่งแล้ว เสี่ยหมู จะเอายังไง เนี่ยตรงนี้ก็มีแต่โคลนครับ ดินยังไม่แห้งดีครับ ร่วงเลย ประเดิมสองตักเอ้ยสามตักนี่มา จมแล้วครับ ใหม่ๆก็มีปัญหาอย่างนี้แหละเกิดขึ้นทุกทีมงานครับโรงงานใหม่ อุปสรรคมี แต่ต้องแก้คุณต้องแก้ให้ได้ถ้าคุณแก้ไม่ได้คุณก็ต้องย้ายรถหนีครับ วันหลังค่อยมาใหม่ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ทีมงานนี้เป็นทีมงานเล็กๆแต่ว่า ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทีมงานโชคลำไพ ปกติเสียบอยก็วิ่งอย่างนี้แหละ แต่วันนี้หายไปไหนไม่รู้ ไม่มา หรือว่าเขาไปสุรินทร์แล้วหรือเปล่าไม่รู้ครับ อันนี้ยังไม่ถึงไม่พ้นเจ็ดวันอันตรายครับไม่ให้ออกถนนใหญ่ก็เลยจัดไป ปากบ่อครับ ประมาณห้าสิบเที่ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้วะ ผู้มีประสบการณ์ว่าไม่ได้ครับ เฮ้ยเบียดเกินเบียดทางนู้นเกิน ขึ้นก่อน เอาตะแก่ยืนมองเลยครับ เอาลั่น เรียบร้อยฝั่งทางนู้นแล้ว <laughs> โอ้ยเสียหมูเจ้าดิ มันจะได้ยักเที่ยวไหมนี่ โอ้ย มิดด้ามมิดด้าม <laughs> เดี๋ยวมาดูมุมนี้กัน มุมที่จม มุมมุมจมแบบ
ไม่เห็นรอแล้ว
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยเอาดินออกก่อน เฮ้ยไม่ต้อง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 ดิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวฝาไทยมาก่อนฝาไทยมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาไอ้นั่นนะเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาแมคโครนะเออเอา อ๋อนี่จะดีดเลยหรือเปล่า เอายกดำ ยกดำยกดำ <laughs> ไม่พร้อมกันครับ โอ้ยงานนี้ยาก เพราะว่าสองข้าง แต่ก่อนน้ำตรงนี้มันเต็มนะครับเพิ่งสูบออกน้ำมันอมมันชื้นหมดแล้ว อันนี้จะดีดครับ
ยกยก
ดีดเลย ยกอีกก้อนยกก้อนอย่าเพิ่งดิ้น แหม โอ้ยอะไรมันดังอย่า มันขึ้นเนินครับดีดแบบนี้ไม่ได้หรอก
อะไรยัดอะไรยัด
เอายังไงเอายังไงทีมงาน ทีมงานนี้ครับ ทีมงานโชคลำไพ
ดำลงดำลง
ยังไม่ได้ใส่ดินเลยอ่ะ <laughs> สองตัก แล้วแมคโครก็จะจมละ โอ้ยชิดเกินถอยอีก <laughs> ห่วย <laughs> ห่วย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แมคโครไม่ได้ดันเนาะ ไม่มีแรง ดันตรงเสานะเสาฝั่งนี้น่ะ เสาอ่ะเออ เออนั่นแหละ นั่นแหละเอามา เอามา เออนั่นแหละ ไปมามาเออมันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> เสียหมู เออ ไปเรียบร้อยครับ เราก็แนะนำเล็กๆน้อยๆ <laughs> เสียงลั่นเสียงลั่น <laughs> ยก ยกยก เนี่ยขุดออกแล้วดินแข็งๆจะไม่ใส่ เออ ดินกะทิแล้ว อ่ะใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ กว่าจะผ่านไปได้ก็ต้องลองกันเยอะเลย ไปรถไม่แรงออกมา <laughs> ออกมา <laughs> เดินหน้ามา อ้าวถอยถอยใส่ตรงนี้แหละ กั้นกั้นล้อไว้ด้วยวะ <laughs> สีใบสว่า อ่ะอันนี้ขึ้นได้แน่นอนครับ น่าจะขุดให้ถึงดินแข็งเลยมั้งเนี่ย มันเป็นดินสมองอยู่ สองตัก <laughs> นะครับตักที่สาม นับเลยนับตักเลย สี่ตักครับ เดี๋ยวมาดูเสี่ยหมูเขาใส่กี่ตัก คนขับแมคโครต้อง ใจเย็นครับแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อย ใจร้อนไม่ได้หรอก ไม่ได้งาน แต่เสียงเขานิ่มดีนะ ไม่มีเสียงปั๊มให้ได้ยินเลยครับ โอ้ลืมนับตัก อ่ะเที่ยวแรกครับ ดินโคลน ไปจัดไปดันตูดด้วย เออ โอ้ได้ได้ได้ <laughs> เอาเที่ยวแรกครับ ประเดิม ร็อกกี้ครับ เที่ยวที่สองไม่รู้เป็นใคร รถไถดันได้หรือเปล่าไม่รู้ จะไหวไหมคันนี้ ไหวไหม
ยังไม่ชินมือ
ยังไม่ชินมือครับมือใหม่หรือเปล่ามือเก่าอะไรว่ารถใหม่ <laughs> เอาเดี๋ยวลงไปครับเดี๋ยวมาดูของช่างเอียวบ้าง ที่ซื้อจาก สั่งจากช่างเอียว อันนี้อย่าแรงนะ เพราะว่า อ่าอะไรนะดอกจอกหรืออะไรนี่แหละ แตกมาแล้วครับเฟืองแตกมาแล้ว ขาแรงเอาไปแตกมาแล้วครับ ซื้อสีก็เป็นสีเอ่อเขาเรียกสีอะไรวะเนี่ย มีหลายสีเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับ เที่ยวที่สอง โอ้ยดินกะทิเลยนี่ ดินกะทิเลยครับ วิ่งสามคันครับทีมงานนี้